大家好，欢迎大家一起来跟老师学中文。这是我们汉语韵母。今天我们来学习36个韵母。สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนนะคะ ภาษาจีนนะคะ ในส่วนที่เป็นสระนั่นเองนะคะ นักเรียนนะคะ สระนั้นเนี่ยแท้จริงแล้วจริงๆสระนะคะ จะแบ่งออกเป็นนะคะ36แบ่งออกสระนะคะ จะแบ่งออกเป็นนะคะ สระนะคะ สระเดี่ยวเนาะ สระเดี่ยวนะคะ แบ่งออกเป็น6ตัวนะคะ แล้วก็สระนะคะ เสียงผสมค่ะนักเรียน สระผสมนะคะ แบ่งออกเป็น 30 ตัวก็คือทั้งหมดในนี้นั่นเองนะคะ ภาษาจีนนะคะคำว่าสระเราอ่านว่า韵母韵母นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตารางสระทั้งหมดที่ครบถ้วนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาดูนะคะครูจิจะอธิบายเป็นให้นักเรียนได้เห็นภาพรวมของสระนะคะ และเราออกเสียงไปด้วยกันนะคะ เรามาดูค่ะ ด้านบนสุดตรงนี้ค่ะ ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือสระเดี่ยวทั้งหมดเลย R O E E U แล้วก็ E ค่ะ อันนี้เป็นเสียงสระเดี่ยวนะคะนักเรียนนะ แต่ถ้าหากว่านะ เราซอยย่อยลงไปด้านล่างจากแถวที่2ที่เรามองเห็นตรงนี้นะคะ ของแต่ละตัวสระนั้นเนี่ย นี่เขาเรียกว่าเป็นสระผสมนั่นเองค่ะนักเรียนนะคะ ฉะนั้นก็อย่างที่คุณครูบอกว่าสระเดี่ยวจะมีที่ 36 ตัว ผสมก็จะอยู่ที่ 30 ตัวนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากตัวนี้ด้วยกันนะคะ เราจะเริ่มจากสระตัว R ด้วยกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ R R นะคะ อ่านว่า R เป็นการผสมนะคะ ระหว่างสระบางทีนักเรียนจะเห็นว่าเป็นสระเดี่ยวผสมสระเดี่ยว แล้วก็จะเป็นเสียงผสมเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ บางทีก็จะเป็นเสียงสระเดี่ยวไปผสมกับเสียงสระที่เป็นสระผสมของบางช่องเสียงนั่นเองนะคะเรามาดูด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในที่ตัวนี้ค่ะ I I นะคะ มาจากนะคะการผสมเสียงนะคะ การผสมเสียงระหว่าง R กับ E นะคะ R E R E I I ฉะนั้นเวลาที่ลูกออกเสียงนะคะ ลูกจะมี2เสียงเลย I แบบนี้นะคะ ไม่ใช่ I แล้วจบเลย I จะต้องมีเสียง E อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้อันตรงนี้คุณครูขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะ เราจะบอกนิดนึงว่า นักเรียนเห็นตัวอักษรคล้ายๆตัว N ในภาษาอังกฤษนี้นะคะ ใดๆจะมีนะคะ เสียงที่เทียบเท่ากับมาตราสะกดในภาษาไทยคือแม่กลนั่นเองนะคะ แล้วเท่ากับนอนหนูนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ng นะคะ จะมีเสียงเทียบเท่ากับมาตราสะกดนะคะ ในภาษาไทยก็คือแม่กงหรือเง ng ก็คือเงหรืององูนั่นเองนะคะต่อมาค่ะ เรามาดูอันนี้ด้วยกันนะคะ R R นะคะ R R R นะคะ R ตามด้วยเหมือนกับเสียงนอนหนูก็จะเป็นเสียงอัน เห็นไหมคะ R ต่อมานะคะ R ตามด้วยเสียงงองูใช่ไหมคะ เสียงงองู เงเงนะคะ ก็จะเป็นเสียง อัง อังนะคะต่อมานะคะ เอา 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 ตัวนี้เป็นเสียงผสมระหว่างตัว R กับ O เอา เอา ไม่ใช่เอาเสียทีเดียว เอา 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 นะคะ มีสองเสียงผสมกันอยู่นะคะ มาค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูเสียงต่อมานะคะ เป็นในช่องเสียงของสระตัว O นะคะ ตัวนี้เป็นเสียงใกล้เคียงเฉยๆในภาษาไทยนะคะ แท้จริงแล้วมันไม่ได้ออกเป็นเสียง O นะ มันจะมีลักษณะแนวเสียงเป็น O บวกกับ O ตัวนี้ค่ะ ภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า O O วิธีการนะคะ ลองออกต้นเสียงเป็น O ปลายเสียงเป็น O แล้วรวมกันค่ะ O O เราจะได้เสียงสระ O นะคะ นี่คือเสียงในภาษาจีนนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ โอ นะ โอ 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 ตามด้วยกับเสียงงองูก็กลายเป็นอง อง อง นะคะ และตัวต่อมานะคะ ตัว โอ โอ กับ อู ค่ะ ตัวนี้ โอ กับ อู นะคะ โอ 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 นะคะ ก็เลยกลายเป็นเสียง โอ โอเคนะคะ มาค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือในช่องนี้นะคะ ในช่องที่เป็นเสียงเออนะคะ ตัวนี้สระตัวนี้คือเสียงเออค่ะ เมื่อมีการรวมเสียงกับตัวอื่นๆ อย่างเช่นเออกับอีตัวนี้ เอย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 เสียงตรงกลางเป็นเสียง เอยนะคะ ต่อมาเออนะคะ แล้วตามด้วยตัวสะกดที่เป็นเสียงนอนหนู เอิน ต่อมา เอิงนะคะเอออยู่แล้วตามด้วยเสียงตัวสะกดที่คล้ายงองู เอิงนะคะ และตัวนี้ค่ะเออเออ ตัวนี้จะมีเสียงลักษณะคล้ายๆกับเสียงแบบเออในลำคอแล้วก็ห่อลิ้นหน่อยๆนะคะ นักเรียนห่อลิ้นหน่อยๆ <laughs> ครูจิไม่แน่ใจใช้คำพูดว่ายังไงก็เออเราจะได้เสียงที่ชัดเจนนะเสียงเออแบบนี้นะคะ เอามาค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะ ในเสียงของสระอีนะคะ ถ้า มีเสียงสระต่างๆผสมนั้นเนี่ยวิธีการออกเสียงง่ายที่สุดเลยก็คือเราออกต้นเสียงเป็นเสียงสระนำ นะคะ ตัวสระเดี่ยวทั้งหมดจะเป็นเสียงสระนำในแต่ละช่องเสียงนักเรียนเห็นใช่ไหมคะ ตัว e ก็เหมือนกันค่ะ เรามาดูนะคะe กับ r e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  r นะคะ e กับ an อันตัวนี้นะคะ e มาผสมกับอันตัวนี้เอียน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 นะคะ ต่อมา e กับ อังนะคะ อังตัวนี้ค่ะเอียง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 นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ตัวต่อมาเลยนะคะ e กับ เอา e กับเอาตัวนี้ค่ะเอียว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 เห็นไหมคะ เราจะออกสองเสียงเลยนะคะเอียวแล้วก็เป็นการควบเสียงรวมกันนะคะเอียว นะคะเอาละค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะนักเรียน คุณครูขออธิบายเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนดูสักนิดหนึ่งตัวนี้นะคะ ตัว มาดูนะคะ จริงๆแล้วมันมีแนวเสียงคล้ายๆกับตัวเสียงสระเออถูกต้องไหมคะโอเคเนาะแต่ว่าตัวนี้นะคะไม่ใช่เสียงสระเออหากข้างหน้ามีตัวสระอยู่หนึ่งตัวประกอบอยู่ด้วยที่มันติดกันคล้ายๆกับตัวนี้นะลูกติดกันอยู่อย่างนี้นะคะ ตัวนี้ จะออกเป็นเสียง A A นะจะออกเป็นเสียง A นะคะ อย่างตัวนี้ก็จะอ่านว่า E กับ A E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  นะคะ ไม่ใช่เสียงเอียซะทีเดียวนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่เสียงนี้เลยซะทีเดียว แต่ว่าเนื่องจากตัวนี้มันไม่มีเสียงในภาษาไทยเลย เขาก็เลยเอาแนวเสียงใกล้เคียงมานะ อย่างเช่นครูจิขอยกตัวอย่างตัวอักษรตัวนี้นิดนึงค่ะ ตัวนี้นะคะ อ่านว่า C E A นะคะเชี่ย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 แปลว่าขอบคุณค่ะนักเรียนนะคะเห็นไหมคะ ตัวอักษรตัวนี้เสียงนี้นะคะ ไม่มีในภาษาไทย ถ้านักเรียนออกเป็นเอีย เราจะออกเสียงไม่ถูกต้อง เพราะตัวนี้อ่านว่าเชี่ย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 โอเคนะคะ เอาละค่ะ เรามาต่อกันนะคะฉะนั้นนะคะ ตัวต่อมานะคะ ก็เป็นเสียงนี้ค่ะ e อยู่แล้ว ตามด้วย n นะคะก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับตัวแม่กลนะคะ มาตราสะกดนอนหนูแม่กลนั่นเองนะ ก็เป็น in ต่อมา e อยู่แล้วตามด้วย อิงนะคะ งองูเนาะ ตัวมาต่อมานะคะ e แล้วก็ตามด้วยตัวองค์ค่ะ องค์ตัวนี้ค่ะลูก ตามด้วยองค์ตัวนี้นะคะ e อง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  เราก็จะได้ยินเสียงเป็น e อง e องนะคะและตัวต่อมาตัวนี้ค่ะ e นะคะ กับ o ตรงนี้มีความพิเศษนิดนึงนะคะ เป็นเสียงเดียวกันนักเรียนจะสังเกตเห็นคุณครูขอตีกรอบนิดนึง ตัวที่มันมีกรอบนะคะ ขอเน้นกรอบให้อีกสักนิดนึงนะคะมันจะเป็นการออกเสียงในลักษณะเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าคุณครูขอตีกรอบนะ เอาละค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอธิบายตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ u นะคะ ก็คือเสียง e e ตัวนี้นะคะ กับ o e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  o นะคะ ก็จะเป็นเสียง e o ตัวนี้ค่ะนักเรียน เวลาที่ด้านล่างนะคะ เรามีการใช้ผสมกับพยัญชนะเมื่อใดก็ตามแต่นะคะ ตัวอะไรหายไปคะลูก ตัวอะไรข้างบนหายไปคะ ใช่ค่ะ ตัว O หายไปถูกไหมคะ เราจะไม่ใส่ตัว O เมื่อเรามีการใช้ร่วมกับพยัญชนะครูจิขอยกตัวอย่างเช่นคำว่า G U จู เจียว คือตัวนี้ค่ะ เจียว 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 มีความหมายแปลว่าอะไรนะคะนักเรียน 9 ค่ะ มีความหมายแปลว่าเลข 9 นะคะ โอเคไหมคะ ก็จะใช้ตามแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างไปทีละช่องแถวของเสียงสระแล้วกันนะคะ มาค่ะ เรามาต่อกันตรงนี้นะคะ เราอยู่ด้วยกันในเสียงสระอูนะคะ วู วู นะคะ วู วูอา วูอา วูอาวา วู กับอา วูอา วูอาวา วูไอ ไอ ค่ะ อูไอ วูไอ วูไอ ไว นะคะ วูอัน กับอันนะคะวูอัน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 นะคะวูอังกับอังนะคะวูอัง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 นะคะมาถึงวูกับเอยบ้างค่ะวูกับเอยนะคะวูกับเอยตัวนี้ค่ะลูกเวยวูเอยวูเอยวูเอยเห็นไหมคะถ้าเรามีการผสม นะคะกับพยัญชนะใดๆนะคะ เรามีการผสมกับพยัญชนะใดๆตัวอะไรหายไปนะคะนักเรียน ตัว e หายไปถูกต้องไหมคะโอเคนะคะเอาละค่ะนะคะตัวต่อมาก็คือตัวนี้ค่ะวูกับเอินนะคะก็คือตัววูมาผสมกับตัวเอินนะคะวูเอิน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 นะคะ นะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะครูจิลองเอาตัวนี้ มาผสมกับอันนี้คือพยัญชนะผสมกับพยัญชนะคือวูเอินควนควน ง่วงนอนนะคะควนแปลว่าง่วงนอนนะคะอันนี้นะคะเห็นไหมคะผสมกับพยัญชนะเนาะ ตัวต่อมานะคะวูกับเอิงค่ะเอิงตัวนี้ค่ะนักเรียนวูเอิงเวิงเวิงเวิงอ่านว่าเวิงเวิงเวิงนะคะ วูกับโอ มาผสมกับตัวนี้นะคะตัววูกับตัวโอผสมกันต้นเสียงคือวูปลายเสียงเป็นโอวัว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  โอเคไหมคะวัวอ่านว่าวัวนะคะ และมาดูถึงตัวสุดท้ายด้วยกันนะคะมาดูที่ตัวสุดท้ายก็คือตัวเสียงวีนะคะวีเนาะอ่านว่าวีนะคะวีกับอันค่ะผสมกันเวีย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 นนะคะต่อมาวีมาเจอตัวนี้อีกแล้วจำได้ไหมคะคล้ายๆกับตัวนี้เลยคุณครูบอกว่า ถ้า มีลักษณะตัว e แบบนี้แล้วด้านหน้าเป็นเสียงสระนะคะตัวนี้จะออกเป็นเสียง a โอเคไหมคะ v กับ a v a v a v อ่านว่า u u u เช่นคำว่าชี u v 学学学学นะคะคำว่า学ที่แปลว่าอะไรคะเรียนนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือคำนี้เลยนะคะ学เยนะคะและตัวสุดท้ายคือตัวนี้ค่ะ v กับ เอินนะคะ v กับเอินเอินตัวนี้นะคะเวียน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 แปลเป็นเวีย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 นโอเคไหมคะก็จะ ครบแล้วนะคะ36เสียงแล้วก็36ตัวของรูปสระทั้งหมดนะคะนักเรียนนะคะก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะจะเอาไปฝึกอ่านนะคะด้วยกันเนาะครูจีอธิบายให้ฟังแล้วทีนี้เรามาฝึกอ่านด้วยกัน1รอบแบบช้าๆนะคะ อา ไอ อัน อัง เอา โอ อง โอ เอ เอ เอิน เอิง เออ อี เอีย เอียน เอียง เอียว เอีย อิน อิง เอียง อิว อู อู อัว อวย อวน อวง อุย อุน อวง อัว วี วี เวียน เวีย อุน โอเคไหมคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นักเรียนลองฝึกอ่านด้วยกันนะคะ好，我们就这样了。希望各位学生们多多练习，那一个一个字的读下来，不长久的时间，你们就可能会读这个韵母了。好，今天谢谢。